โอ้ยหนาวมาก ใส่เสื้อยาวมาสองตัว หนาวจริงๆ กี่องศาวะเนี่ยทำไมหนาวอย่างงี้ วันนี้ก็วันหยุดนะฮะผมก็เลยกลับบ้านดีกว่า เออ หยุดแล้วกลับบ้านกันดีกว่า ถ้าขี่ naked นี่แบบไม่มีชิลให้ลมผ่านหัวนี่โอ้โห หนาวแบบเร้าใจเลยเนี่ย เออหนาวจังเลย เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำมันก่อน ก่อนกลับบ้าน โอ้โหเก้าห้าสามสิบหกเลยเหรอ เดี๋ยวจะห้าสิบก็ได้วะ อุ้ยแดดแยงตา เชี่ย แดดมันเร้าใจเกิน เดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บ เออนั่นไงเพื่อนเรา เพื่อนเรามาแล้ว ไปเติมน้ำมันเสร็จแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนหนึ่ง พ่อหนุ่ม อาร์ สิบห้า เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเพื่อนมาถึงกันเลยดีกว่า จะได้ง่ายดี ไป เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเพื่อนมาครบ
เอาหมอนี่มาเสยเอา
มา
โวยวายไหน
<coughs>
กูได้ยินแต่เสียงมึงเนี่ย
มึงแม่งขี้ไวๆอ่ะไปครบแล้ว
จบรถกูเนี่ย
พูดมากว่ะ พูดมาก
เฮ้ย
<laughs>
ฟังมาอีกแล้ว
แมนผู้โดนกระทำ ไปครบกันหมดแล้ว สี่คนสี่ท่านสี่คัน นะฮะ ไป and go to home ดูสภาพแต่ละคนใส่เสื้อหนาวนี่นี่ไม่ใส่สูท <laughs> ไปเดี๋ยววันนี้เพื่อนไปเล่นบ้าน เราก็นำทางนะฮะ ขี่ไม่เร็วหรอก นิดเดียวนิดเดียว รอเพื่อนเพราะว่า ไอ้มีเว็บคันหนึ่งโอ้ยหนาวมาก ใส่เสื้อยาวมาสองตัว หนาวจริงๆ กี่องศาวะเนี่ยทำไมหนาวอย่างงี้ โอ้ย ไปเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่า ปะทะลมหนาวกลับบ้าน วันนี้ก็วันหยุดนะฮะผมก็เลยกลับบ้านดีกว่า เออ หยุดแล้วกลับบ้านกันดีกว่า เอ้ยคิดฮอดบรรยากาศอยู่เฮือนหั่นนะ โอ้ยถุงมือผมก็ไม่มี เออหายไปไหนก็ไม่รู้ โม่งก็ไม่มีหายเหมือนกัน หนาวมาก มีโม่งมีถุงมือก็ยังยังดีอ่ะ ก็เลยว่าคลิปนี้ก็ขี่แบบชิวๆ หนาว ถ้าขี่ naked นี่แบบไม่มีชิลให้ลมผ่านหัวนี่โอ้โห หนาวแบบเร้าใจเลยเนี่ย แต่ยังดีที่สปอร์ตแม่งยังมีชิลให้หลบลมอ่ะอยากรู้ว่าขับเจ็ดสิบประหยัดน้ำมันแค่ไหนวะ โอ้โหลิตรหนึ่งต่อร้อยโลโคตรประหยัด ถ้าขี่สี่สูบนี่แบบ น่ากินกว่านี้ แต่อนาคตเราไปสองสูบเออ เด็กไม่นานนะ ไปสองสูบกัน ยังไม่รู้เลยจะเอาคันไหน แต่ตอนนี้คือเก็บตังค์ให้ได้ก่อน นะ เพื่อจะได้แบบมีเงินซื้อคันใหม่ไงเออ บางทีเงินถึงนะแต่รถไม่ถูกใจงี้ ถึงวันครึ่งทางแล้ว เรียกว่าสิบเกือบยี่สิบโลก็จะถึง ประมาณนั้น มันสิบ สิบหกโลมั้งก็จะถึงบ้าน ถ้าหน้าร้อนก็พอว่าอยู่ หน้าหนาวเว้ย ต้นปีอะ หนาวมาก แทบทำอะไรไม่ได้อะตอนเช้าอะ ตื่นมายังแบบ อยากจะห่มห่มผ้าห่มขับรถมาก หนาวเกินนะนะ ผมใส่เสื้อแขนยาวสองตัวยังแบบยังหนาวอะ บรรยากาศตอนเช้าก็ดีอยู่นะเนี่ย มันสวยดี ท้องฟ้าปลอดโปร่งเลย บรรยากาศช่วงบ่ายน่าจะร้อน เพราะว่าตอนเช้าแม่งหนาวหนาวมาก ตอนบ่ายถ้าร้อนนี่แบบ ถูกใจเลย จะได้ไม่หนาว แต่ดูทรงแล้วน่าจะลมลมซะมากกว่า เบรกก็เย็นคลัตช์ก็เย็น โอ้ยไม่รู้จะถอนเกียร์ไงเลย โอ้โหทำไมรถเยอะจัง โอ้ได้จอดหน่อย หนาวเว้ย ได้จอดแป๊บเดียวก็เอาวะ โอ้ย อยากใส่ชุดแบบ ไอชุดอะไรเสื้อกาดอะเออ ไม่รู้ว่าจะโดนลมไหม เดี๋ยวเก็บตังค์หาเอาดีกว่า เผื่อจะแบบขี่หน้าหนาวชิวๆงี้ ทุกคนลองเปรียบเทียบดูนะกับคลิปที่ผมขี่กลับบ้านตอนกลางคืนอะ กับคลิปนี้เว้ย แตกต่างกันมากเลย แล้วดูแบบบรรยากาศตอนเช้าดิ แหมสวยซะเหลือเกิน แบบ ชิลดีอะ แต่กลางคืนมาแบบน่ากลัวมาก มืดไม่มีไฟเลยอะแถวนี้ไปกลับบ่อยไง เลยจำหลุมได้ ก็เลยขี่กลางคืนก็ซิ่งหน่อยเออ แต่ถ้าปิดคิวขับนี่ต้องช้ามากๆอะ มองไม่เห็นจริงๆบรรยากาศ โล่งมาก ถ้าแบบ ลมมาแรงๆเนี่ยแทบปลิวอะ มันโล่งอะ ทางก็ตรงซะเหลือเกิน หน้าหนาวก็ปลูกข้าวอะไรกันวะ เออหรือเขาแบบเพิ่งทำอ่ะดูดิ เขียวเลยอ่ะ โอ้ถ้ามีข้าวเนี่ยแถวนี้โคตรสวยอ่ะ แต่ตอนนี้มันเขา อะไรวะเขาเกี่ยวหมดแล้ว เหลือแต่ปลูกคืนแล้วแหละเออ แถวบ้านผมเหมือนกัน ผมก็จะลงทงแล้ว บอกเลยถ้าหน้าร้อนนี่ซิ่งนะเนี่ย อันนี้มันหน้าหนาว ไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยหนาวเกิน แมนโค้งเงี้ยวไม่ได้ ลงหลุม โค้งหน้าว่าไง ผ่อนมา จังหวะนี้ เสียบได้หรือไม่เงี้ยว พอได้เล่นพอได้เล่น โค้งนี่เหมือนกันชอบมากชอบอยู่สองโค้งนี่แหละ นี่ ถ้ามาเร็วนะแบบ โอ้โห เหมือนนักแข่งอะ เออ เพื่อนตามทันไหม โห ทันอยู่เว้ย <coughs> เนี่ย สมัยเด็กน้อยผมปั่นจักรยานมาถึงนี่อะจากบ้านผมอะ เออ กูปั่นมาได้ไงวะ <laughs> ทำไปได้ สมัยดีดๆอะ เออ ขี่จักรยานมาถึงนี่ แล้วแบบโคตรเหนื่อยอะ โอ้โห แดดจ้าเลย ดูทรงนะ สะท้อนเข้ากล้องนี่แบบ ในคลิปน่าจะสว่างมาก โอ้โห ไอ้เชี่ยหลุม แม่เจ้า หลุมแบบ เหมือนอุกกาบาตอะ อุกกาบาตถล่มถนนตรงนี้อะ ไปรู้แบบตึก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 อะ แม่เจ้า โอ้ย โอ้ย จะถึงหน้าหมู่บ้านแล้ว <coughs> เฮ้ย หกห้าศูนย์อาร์ โคตรเท่ แต่ โคตรเท่อะ แต่รู้สึกว่าหกห้าศูนย์อาร์ ตูดมันสั้นนะ ถ้าใส่ท้ายสั้นนี้มันน่าจะแบบ น้ำเนี่ยดีดงๆแล้ว แต่ครั้งหนึ่งก็เคยอยากได้นะหกห้าศูนย์อาร์ มันเท่ดี มันชอบจอมันอะ เออ เฮ้ย ถึงหน้าหมู่บ้านเราแล้ว โอ้โห กว่าจะถึงอะ ขี่รถมาไกล หนาวเว้ย <laughs> แล้วกว่าจะถึงขี่ช้าก็แบบชิวๆ ว้าย หนาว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  ไปเปิดชิวดูสิ โอ้โห บรรยากาศโคตรดี แม่เจ้า ในชิวนี่มืดนะ แบบมองไม่เห็นแดดอะ โคตรกันแดดเลยชิว เฮ้ย ถึงบ้านแล้ว แหม หนาวเหลือเกิน เอาแล้วผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาเลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม See you again.